สวัสดียามเย็นนะคะ แต่ละคนนะคะก็มีเรื่องราวและก็วิถีชีวิตที่แตกต่างกันไปนะคะ เราก็จะ อ่าอย่าเอามาเปรียบเทียบกันนะคะ เพราะว่าการที่เรานำ ชีวิตของตัวเองนะคะ ไปเปรียบเทียบกับชีวิตคนอื่นนะคะ จะทำให้เราไม่มีความสุขในการดำเนินชีวิตนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็อยู่ตามแนวของเราค่ะ ยามเย็นแบบนี้นะคะ เรามาเก็บผลไม้กันค่ะ วันนี้นะคะ เราไม่ได้มาเก็บมังคุดนะคะ เราจะพาเพื่อนๆมาเก็บเงาะกันค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปขึ้นต้นนี้กันค่ะ ต้นเงาะค่ะ เดี๋ยวเอาไม้สอยก่อนนะคะ เพื่อนๆ ไม้สอยก็ไม้สอยง่ายๆนี่แหละค่ะ ต้นเงาะก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะคะ ไปขึ้นกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่บนต้นเงาะเรียบร้อยแล้วค่ะ ความสูงนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ความสูงก็จะประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็เงาะเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้ดู เงาะกันแบบ อืม ใกล้ชิดนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเก็บเงาะสอยเงาะกันค่ะ ตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ดูเงาะกันแบบ ชิดๆจอเลยนะคะ สมัยเด็กๆนะคะ ก็จะชอบขึ้นต้นไม้นะคะ พอโตขึ้นมา แก่แล้วก็ว่าได้นะคะ แต่ก็ยังชอบอยู่ค่ะ เงาะที่ เอ่อ เราได้กินแบบสดๆจากบนต้นแบบนี้นะคะ มันจะมีความฟินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เงาะนะคะ มันจะไม่เหมือนกับต้นมะขามนะคะ ต้นมะขามเนี่ยกิ่งมันจะมีความเหนียวนะคะ แต่เงาะเนี่ยกิ่งมันจะผุง่ายนะคะ ดังนั้นเวลาเราขึ้นนะคะ เราก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะว่ามันนี่ นี่ค่ะ เราได้เงาะมานะคะ ตอนนี้ตัวกระรอกค่ะ เริ่มจะกินแล้วนะคะ เริ่มจะกินเงาะของเราแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราได้เงาะฟินๆมาเลยนะคะ ตอนนี้ความสูงที่เราอยู่นะคะ ระดับหลังคาบ้านค่ะ ดูนะคะ นี่คือเงาะที่เราขึ้นมาหากันนะคะ นี่นี่ ถ้ากลัวความสูงก็อย่ามองลงไปนะคะ นั่นคือความสูงอยู่ข้างล่าง แต่เรามาหาเงาะนะคะ นี่เงาะฟินๆกันเลยค่ะ บรรยากาศข้างบนนี้จะดีดีมากเลยนะคะ ทางนี้ก็จะอยู่ใกล้กับต้นมะพร้าวของเราเลยนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ เราก็เก็บจากต้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมากินเงาะกันค่ะ กินเงาะมือเดียวนะคะ ใช้ปากกัดกันแล้วกันนะคะ อืม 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 อร่อยมากๆ อืม เดี๋ยวขออนุญาตหาเอ่อสอยเงาะไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราได้กันเยอะไหมนะคะ และตอนนี้นะคะ และตอนนี้นะคะ เราก็ลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูเงาะนี่ค่ะ ความสูงของต้นเงาะไม่ใช่ปัญหานะคะ แต่ปัญหาก็คือว่าไม่มีใครเก็บให้ค่ะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเก็บเงาะก่อนนะคะ เพราะว่าจะต้องไปรับลูกอีกนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ